สามเหตุผลที่ทุกคนไม่ควรเชื่อข้อมูลจากคนขายประกัน ข้อแรกครับ เพราะว่าคนขายประกันเนี่ยได้รายได้หรือว่าคอมมิชชั่นเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์จากบริษัทประกัน นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเลือกขายสินค้าที่เขาได้กำไรเยอะที่สุด มากกว่าสินค้าที่มีประโยชน์กับทุกคนมากที่สุด ข้อสองครับ การซื้อตามคำแนะนำของคนขายประกันเนี่ยอาจจะได้ประกันที่เกินความจำเป็น เช่นประกันรถยนต์ครับ ทุกคนนะนิยมทำกันแต่ประกันรถยนต์ชั้นหนึ่ง เพราะว่าคนขายไม่ค่อยแนะนำชั้นสองบวกสามบวกให้ เนื่องจากว่าชั้นหนึ่งอ่ะมันแพงที่สุดครับ ทั้งทั้งที่พฤติกรรมการขับรถของบางคนน่ะใช้สองบวกสามบวกก็พอแล้ว ข้อสามครับ การเชื่อข้อมูลจากคนขายประกันแค่คนเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่ได้ของที่ดีที่สุด เพราะว่าคนขายแต่ละคนครับเขาก็ได้โปรโมชั่นจากบริษัทประกันมาต่างกัน บางคนก็ลดให้เยอะ บางคนก็ลดให้น้อย ถ้าอยากได้ประกันคุ้มๆเนี่ยเข้าไปดูที่ Priceza Money ดีกว่า เราเป็นเว็บเปรียบเทียบประกันที่รวบรวมหลายๆคนขายไว้ให้ทุกคนดู อยากดูคลิปยาวๆเข้าไปดูต่อได้ที่ช่องเรานะครับ